พี่น้องเอ๋ยตกมาในยุคนี้สังคมไทยบ่คือเก่า พวกคนหนุ่มคนสาวเพศสัมพันธ์กันตั้งแต่น้อย ผู้เฒ่านั้นได้เลี้ยงหลาน หางานเงินบ่ทันได้เรื่องจิตใจบ่แข็งแกร่ง อยากให้หวงให้แพงของดีเฮาไว้ก่อนล่ะ ฮอดยามพร้อมจั่งค่อยมี จากบทผญาภาษาไทยบ้านแต่ตอกย้ำถึงความเสื่อมของวัฒนธรรมอันดีงามของชาวอีสาน ที่ทุกมื้อนี้คนหนุ่มคนสาวบ่ฮู้จักแพงคีง หรือการหวงเนื้อหวงโต เฮ็ดให้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นอย่างบ่หยุดหย่อนทั้งการตั้งท้องโดยบ่ได้เจตนาการทำแท้งโดยเจตนาการติดเชื้อโรคต่างๆหรือแม้กระทั่งการทิ้งลูกปัญหาเหล่านี้นับวันยิ่งจะลุกลามยากที่จะเยียวยาหาทางออกได้ สวนทางกับคนเฮ็ดงานเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ที่เบิ่งแล้วเหมือนจะน้อยลง นี่จึงเป็นจุดกำเนิดขององค์กรเอกชนที่ชื่อว่าสสอ.หรือชื่อเต็มว่าศูนย์ประสานงานสื่อสร้างสุขภาวะเด็กและเยาวชนภาคอีสานที่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2550 ได้รับเงินสนับสนุนจากสสย.หรือชื่อเต็มว่าแผนงานสื่อสร้างสุขภาวะเยาวชน ซึ่งเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นโดยสสส.นั่นเอง สสอ.มีหน้าที่ประสานทั้งงานและก็เงินให้กับโครงการต่างๆที่มีแนวคิดอยากเฮ็ดงานด้านการพัฒนาเด็กและก็เยาวชนของภาคอีสาน ในปี 2553 สสอ.ได้เฮ็ดหน้าที่ประสานงานและก็อำนวยความสะดวกให้กับเก้าโครงการที่ยังเฮ็ดงานต่อและก็ในปีนี้พวกเขาจะเพิ่มความเข้มข้นในการเฮ็ดงานให้มันหลายขึ้น นี่คือข้อมูลเบื้องต้นของโครงการทั้งเก้า 1. โครงการเด็กเยาวชนจิตอาสาพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์โดยเครือข่ายอาสาสมัครนักสื่อสารชุมชนอุบลราชธานี มีพื้นที่ดำเนินการอยู่บ้านพงสว่างตำบลโนนเพิงอำเภอวารินชำราบและบ้านนาหางตำบลสำโรงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี 2. โครงการต้นกล้าคุณธรรมสร้างสรรค์สื่อเพื่อชุมชนคุณธรรมโดยสื่อสร้างสุขอุบลราชธานี มีพื้นที่ดำเนินการอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี 3. โครงการพัฒนากลไกครอบครัวเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนตำบลหนองตอกแป้น จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยกลุ่มเกษตรอินทรีย์ตำบลหนองตอกแป้น มีพื้นที่ดำเนินการอยู่ใน 4 หมู่บ้านของตำบลหนองตอกแป้น อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ 4. โครงการพัฒนาศักยภาพมือปราบไร้สาย โดยเครือข่ายเยาวชนสืบสานภูมิปัญญาภาคอีสาน มีพื้นที่ดำเนินการอยู่ที่โรงเรียนหนองบัวฮีวิทยาคม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี 5. โครงการเรียนรู้และเท่าทันสื่อสำหรับเด็กชั้นประถมศึกษา โดยโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา มีพื้นที่ดำเนินการอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา และก็โรงเรียนมัธยมเลิงนกทา ตำบลสามแยก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร 6. โครงการละครเพื่อการพัฒนา โดยกลุ่มสื่อสายไวทีน มีพื้นที่ดำเนินการอยู่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี 7. โครงการศึกษาวิจัยเชิงปฏิบัติการ การศึกษารูปแบบการใช้วัฒนธรรมซุมชนในการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนแบบมีส่วนร่วม โดยสถาบันชุมชนชาวนา มีพื้นที่ดำเนินการอยู่ใน 6 หมู่บ้าน ของตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม 8. โครงการ To Be Number One ร่วมกันเฝ้าระวังสื่อ โดยกลุ่มงานสุขภาพจิตและจิตเวช โรงพยาบาลมหาสารคาม มีพื้นที่ดำเนินการอยู่ในสถานศึกษาจำนวน 13 แห่ง ในอำเภอเมืองมหาสารคาม 9. โครงการสร้างกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเครือข่ายครอบครัวอบอุ่น ชุมชนซองเหนือและซองใต้ โดยกลุ่มเยาวชนรักถิ่นชุมชนซองเหนือ มีพื้นที่ดำเนินการอยู่ในชุมชนซองเหนือและซองใต้ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ทั้งเก้าโครงการถึงแม้ว่าสิอยู่กันคนละพื้นที่ แต่ก็มีหัวใจเดียวกัน หัวใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น พวกเขาเลือกเฮ็ดงานเพื่อพัฒนาคน ถึงแม้ว่ามันสิเป็นงานที่ยาก แต่ก็ยังดีกว่าที่บ่มีไผเฮ็ดเลย มื้อนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะเฮ็ดงานต่อ เพื่อพัฒนาสังคมอีสาน พัฒนาลูกหลานคนอีสาน ให้รู้จักเบิ่งแยง แพงคีง เจ้าของเป็น